สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีประกาศรับสมัครงานจาก Thai AirAsia ค่ะ เป็นงานด้านการรักษาความปลอดภัยในสนามบิน จากข้อมูลที่เห็นนะคะ เขาเปิดรับอยู่ สอง ตำแหน่งหลักๆ คือผู้ช่วยเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย กับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย จุดที่เอ่อสังเกตได้ชัดเลยคือเรื่องวุฒิการศึกษาค่ะ ผู้ช่วยเนี่ยใช้วุฒิมปลายหรือ ปวช แต่ถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ต้องปตรีเลย
ที่น่าสนใจกว่านั้นคือคุณสมบัติที่ต้องมีเหมือนกันทั้งสองตำแหน่งเลย คือต้องขับรถยนต์เกียร์ธรรมดาได้ ในสนามบินเนี่ยก็อาจจะยังมีรถบางประเภทที่เป็นเกียร์ธรรมดาอยู่ นอกจากนั้นก็มีความสามารถในการทำงานภายใต้ความกดดัน อันนี้สำคัญมากในสนามบินที่อะไรๆมันก็เปลี่ยนแปลงเร็ว แล้วก็ต้องพร้อมทำงานเป็นกะด้วย
อันนี้แน่นอนอยู่แล้วสำหรับงานสนามบินนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็สุดท้ายคือต้องมีความรู้ความเข้าใจเรื่องการรักษาความปลอดภัยด้านการบินโดยเฉพาะ อาจจะตั้งแต่การตรวจค้น การควบคุมพื้นที่ไปจนถึงการรับมือเหตุการณ์ต่างๆ
แล้วสถานที่ปฏิบัติงานล่ะคะ
มีทั้งที่ Don Mueang สุวรรณภูมิ แล้วก็ลงไปที่ Hatyai ภูเก็ตด้วยครับ
สำหรับผู้ที่สนใจนะคะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติม แล้วก็สมัครได้เลยที่ลิงก์ที่เราให้ไว้ในช่องคอมเมนต์นะคะ
เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารตำแหน่งงานดีๆ น่าสนใจแบบนี้อีก อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ